เบนซ์ 205 C 300 Hybrid นะครับ ตอนนี้เราถอดตัวคอม Hybrid ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราจะแกะดูด้านในนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แกะออกมาดูนะครับ ตอนนี้ น้ำมันดำนะครับ น้ำมันดำนะครับ นี่คือน้ำมันนะครับ นี่ครับ
เหล็ก เหล็กมัน
แล้วก็มีเศษเหล็กแตกอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับพอลูบไปลูบมานะครับ น้ำมันดำปี๋เลยนะครับ ตัวก้นหอยนะครับ แตกสึกหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ มีรอยแตกนะครับ คราวนี้ทำให้ตัวคอมตัวนี้น้ำมันดำแล้วก็มีเศษเหล็กในระบบนะครับ จริงๆตัวนี้ตัวก้นหอยตัวนี้จริงๆต้องแบบนี้เลยนะครับ โค้งเรียบแบบนี้แต่เนื้อพอโค้งตรงนี้มันแตกหักหมดเลยนะครับ นี่ครับสองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับดำปี๋เลยนะครับ คอมแอร์น็อกนะครับคันนี้